อนุภาคเริ่มต้นจากหยุดนิ่งน้องขีดเลย เริ่มต้นจากหยุดนิ่ง ให้น้องกำหนดว่า u เป็นศูนย์ครับ ศูนย์เมตรต่อวินาที ถ้าเจอเจอคำนี้ในข้อสอบเขียนเลยว่า u เป็นศูนย์ เขาบอกว่าให้กราฟ เอ ที มาข้อใดคืออัตราเร็วณวินาทีที่ยี่สิบตรงกับที่พี่บอกไหม โจทย์ถามความเร็วที่เวลาใดๆนี่ไงเป๊ะเลยใช้สูตรนี้เลยครับอ่ะ v เท่ากับ u บวกด้วยพื้นที่ใต้กราฟ ย้ำนะครับเหตุผลที่เราใช้สูตรนี้เพราะเขาถามว่าอัตราเร็วที่วินาทีที่ยี่สิบเท่าไหร่ก็ตรงประเด็นชัดเจนเลย อ่ะขอซูมนะครับ v มีค่าเท่ากับ u เป็นศูนย์ครับ u เป็นศูนย์นะครับ พื้นที่ใต้กราฟนะครับก็คือ จากตรงนี้ มาจนถึงตรงนี้ เอาช่วงแรกก่อน ช่วงนี้ นี่ครับช่วงนี้นะ อ่ะช่วงนี้พื้นที่ใต้กราฟเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็น สองคูณสิบอะครับ เป็นรูปธรรมดาเลยสี่เหลี่ยมผืนผ้า ช่วงนี้มีพื้นที่ใต้กราฟไหมก็คงจะไม่มีครับไม่มีรูปอะไรเลย อันนี้มีไหม มีนะอันนี้ห้า สามอย่าลืมติดลบนะครับติดลบเพราะว่าอยู่ด้านล่างห้าคูณสาม ก็จะได้เท่าไหร่ครับยี่สิบลบไปสิบห้าเหลือ ห้าเมตรต่อวินาที ข้อนี้ที่จริงเราหาคำตอบไปเลยคือข้อ D ที่จริงมันตอบได้แล้วก็คือข้อ D ห้าเมตรต่อวินาทีแต่เราจะหาคำถามที่สองด้วย ถือว่าข้อนี้เข้าใจดีนะเขาให้เราตอบได้เลย อ่ะย้ำนะครับเดี๋ยวน้องงงว่าพี่ติดลบมาจากไหนอ่ะพื้นที่ใต้กราฟด้านล่างครับ เลขสามติดลบเห็นไหม อ่าเห็นนะครับ อ่ะ ทีนี้ปัญหาคือไม่ได้ความยากเนี่ยไม่ได้เป็นคำถามแรกครับมันเป็นคำถามที่สองต่างหาก ระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในช่วงเวลาที่ยี่สิบ ย้อนกลับไปข้อเมื่อกี้ตึ๊บ นี่เห็นไหมครับ ระยะทางหรือการกระจัดเนี่ยมันจะสามารถหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟก็ต่อเมื่อมันเป็นกราฟ วี ที เท่านั้น ขอซูมนิดนึงเมื่อกี้พี่จดแค่ การกระจัดใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนคำถามบอกว่า จงหา ระยะทาง นะครับใช้หลักการเดียวกันครับ ขอ copy นะครับปึ๊บ น้องเอาเวกเตอร์ออกครับ ถ้าไม่เขียนเวกเตอร์ให้น้องไว้รู้ไว้ว่ามันคือระยะทางแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นบวกซะ เพราะระยะทางเราไม่สนใจเครื่องหมาย เห็นนะครับอ่า เพราะฉะนั้นเราต้องเมม memory แล้วว่าในเรื่องนี้ถ้าเกิดเป็นกราฟความเร่งเนี่ยมันหาระยะทางไม่ได้ มันจะหาได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นกราฟ V ครับ แล้วเราก็รู้เลยว่าเราต้องเปลี่ยนกราฟ นี่ครับ เริ่มนะ เรามาเปลี่ยนแปลงกราฟกัน อ่ะให้น้องวาดกราฟสวยๆนะครับ นี่ วาดตีเส้นใส่เวลาให้เหมือนกราฟด้านบนเลยศูนย์ ห้า แล้วก็สิบ สิบห้า แล้วก็ยี่สิบแต่เราจะเขียนมันเป็นกราฟ V แล้วก็ T อ่าโอเคนะครับ ย้ำนะครับทำไมต้องเปลี่ยนกราฟครับเพราะว่ากราฟ A ไม่สามารถหาการกระจัดหรือระยะทางได้ กราฟ A หาได้อย่างเดียวคือความเร็วที่จุดใดๆเท่านั้น ถ้าถามอย่างอื่นนะ หาไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนกราฟทันที อ่ะเรามาเปลี่ยนกราฟกัน พี่จะเปลี่ยนกราฟให้โดยการใช้หลักการที่พี่บอกนะนะ ถ้า ความเร่งเป็นบวกกราฟ V จะโดนงัดขึ้นไปแบบนี้ พี่ขอซูมนะครับ แล้วพี่ถามน้องว่าตรงเนี้ยความเร่งเป็นบวกไหมล่ะ ความเร่งเป็นบวกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น มันต้องงัดขึ้นแต่มันจะงัดขึ้นไปเท่าไหร่ล่ะ ก็ให้เราใช้หลักการของการคำนวณพื้นที่ใต้กราฟธรรมดาครับ นี่ครับ เลขสอง กับเลขสิบ น้องก็จะได้ V เป็นเท่าไหร่ สองคูณสิบได้ ยี่สิบเมตรต่อวินาที หมายความว่าในช่วงแรกเนี่ย มันงัดขึ้นไปปุ๊บยี่สิบครับ ประมาณแล้วกันประมาณเนี้ยยี่สิบ ปื๊ดใส่มาเลย เขียนเลยครับยี่สิบครับ ยี่สิบมาจากไหนมาจากพื้นที่ใต้กราฟช่วงแรก เห็นไหมครับ ช่วงสิบถึงสิบห้า ไม่มีกราฟก็จริงแต่เราต้องวาดเป็นเส้นตรงไง วิ่งมาตรงนี้เป็นเส้นตรงปุ๊บ เขียนไว้เป็นเส้นตรงแนวนอนครับ หลังจากนั้นสิบห้าถึงยี่สิบ เราคำนวณไปแล้วไงเมื่อกี้ลบสิบห้าลบสิบห้าถามว่าพี่เอามาจากไหนก็ยืมคำตอบเมื่อกี้มาก็ได้ แต่ปัญหาคือน้องจะงงว่าเราจะลากไปที่ลบสิบห้าเนี่ย เลยเหรอ คำตอบคือไม่ใช่ คำตอบคืออย่างนี้ หมายความว่าเดิมเนี่ยน้องอยู่ที่ยี่สิบครับ แล้วน้องโดนลบไปสิบห้า แสดงว่ากราฟของเรา จากสิบห้าวินาทีจนถึงยี่สิบเนี่ยมันจะลงมาเหลือแค่ห้าครับ น้องก็ตีสเกลตรงนี้เป็นห้า ห้ามาจากไหนห้ามาจากเดิมเนี่ยน้องอยู่ที่ความเร็วยี่สิบแต่น้องโดนหักลบไปสิบห้าก็จะเหลือห้าตรงนี้นั่นเองเนี่ยคือการแปลงกราฟ แบบที่พี่บอกเห็นไหมครับ ความเร่งเป็นบวกความเร็วงัดขึ้นชัดเจน ความเร่งเป็นศูนย์ความเร็วแนวนอนนอนไหมอันนี้นอนแน่นอน ความเร่งเป็นลบความเร็วงัดลบ ไหมครับเป๊ะเลยแล้วเราก็ หาพื้นที่ใต้กราฟ จงหาพื้นที่ใต้กราฟ ที่เราทำมาทั้งหมดมีเป้าหมายเดียวนะครับน้องต้องการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ อ่ะเรามาหาพื้นที่ใต้กราฟกันดีกว่า อ่า หาระยะทางนะครับ ระยะทางเท่ากับพื้นที่ใต้กราฟบนลบพื้นที่ใต้กราฟล่างพี่เขียนย่อๆนะครับว่าพื้นที่บน บวกกับพื้นที่ล่าง พื้นที่ล่างไม่มีอีกแล้วนะครับพื้นที่ล่างคืออะไรนะครับพื้นที่ล่างคือกราฟที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ไม่มีเราตัดทิ้งเลยชึบ มีแค่พื้นที่บน พื้นที่บนก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมและรูปคางหมู หรือใครจะมองออกว่าเป็นรูปคางหมูสองอันเลยก็ได้นะครับเนี่ยรูปคางหมูได้เลยนะครับ รูปคางหมูหนึ่งรูป รูปคางหมูรูปที่สองใครจะมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูปก็ได้แล้วแต่ เห็นไหมอ่า หรือใครจะมองเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วคางหมูก็ได้ ได้หมด อ่ะพี่ขอมองเป็นสี่เหลี่ยม คางหมูสองรูปเลยกันเศษหนึ่งส่วนสองคูณ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานครับ ก็คือเป็นห้า บวกด้วยสิบห้า คูณด้วยยี่สิบ ย้ำนะครับนี่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ห้ามาจากตรงนี้ห้า สิบห้ามาจากตรงนี้สิบห้า แล้วคูณความสูงคือยี่สิบตรงนี้ บวกคางหมูรูปที่สองครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือสิบห้าอ่ายี่สิบกับห้า ขนานกัน ยี่สิบบวกด้วยห้าแล้วก็คูณความสูงก็คือห้าเหมือนกันครับ มันจะไม่ลงเป๊ะนะครับมันจะได้ สองร้อยหกสิบสองจุดห้า ตรงนี้ได้สิบ ตรงนี้เป็นสองร้อย ตรงนี้มันได้อีกหกสิบสองจุดห้า ก็จะตอบเป็นสองร้อยหกสิบสองจุดห้าอ่ะ นะ ตอนพี่เอาตัวอย่างมาให้ดูในข้อนี้เพราะว่าข้อสอบเขายังไม่เคยออกกราฟ เอ ที ครับ เลยเอาไว้เห็นว่าถ้าออกกราฟ เอ ที ทำยังไง แต่ถ้าออกเนี่ยพี่ว่าเขาต้องให้เราแปลงกราฟแน่ๆ เพราะถ้าคำนวณหาความเร็วเนี่ยง่ายเกินไป เสร็จแล้วเรียบร้อย ข้อถัดไปนะครับข้อสอบ Mwit ปีห้าหก นะครับลองอ่านโจทย์ดู อะไรธรรมดานะ ครับ ข้อเก้าข้อเก้าครับ อันนี้น่าจะเป็นของปีห้าหก เด็กชายก เตะลูกฟุตบอล นะครับ จากจุด A ไปยังจุด B ห่างออกไป สิบเมตรด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยสิบ ตรงนี้กอไก่ยืนอยู่นี่ครับ โดยที่ลูกบอลเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเฉลี่ยสิบพบว่าเด็กชายขอ ที่อยู่ที่จุด B อ่าอยู่ห่างจากจุด B เป็นระยะทางหกเมตรต่อวินาทีอ่าหกเมตรครับผู้ผิด และคออยู่ห่างจากจุด B แปด พวกเขาจะวิ่งนะครับ ไปถึงจุด B พร้อมกัน เด็กชายขอและคอวิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่โอเคครับเอามาดูกอไก่ก่อน กอไก่ กอไก่เนี่ยนะครับเรารู้ระยะทาง เท่ากับสิบครับ อ่าเรารู้ระยะทางเป็นสิบนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับมีค่าเป็นสิบเมตรต่อวินาทีครับ เห็นสองตัวเนี้ย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยน่าจะหา t ละถูกไหม อ่า วี เอส ที ครับ t เดียวก็จะได้เป็น s ส่วน v ครับก็จะได้เป็นสิบส่วนสิบครับได้หนึ่ง แล้วพี่หาเวลาออกมาเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะอ้างว่านะครับ ตรงเนี้ย ลูกบอลเนี่ย วิ่งวิ่งมาเจอกันที่จุด B พร้อมกันนะครับ โอเคนะ วิ่งมาถึงจุด B พร้อมกันคำว่าวิ่งมาถึงจุด B พร้อมกันนะครับอะไรก็ตามที่ไปถึงพร้อมกันเนี่ย เวลามันต้องเท่ากันครับ โอเคไหมเวลาต้องเท่ากัน คือไม่รู้อะระยะทางเท่าไม่เท่าไม่รู้อะแต่ถ้าวิ่งมาถึงพร้อมกันเนี่ยมันใช้เวลาเท่ากันละ วิ่งมาชนกันนะครับ วัตถุสองอัน วิ่งมาอย่างนี้กับอย่างนี้อยู่ๆมันมาชนกันได้เนี่ย อันนี้วิ่งแนวนี้นะ อันนี้วิ่งแนวนี้นะอยู่มาชนกันตุ้มเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเวลาที่เท่ากันครับ อันนี้เคลื่อนห้าวิตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้เคลื่อนห้าวิมาชนกันละ อ่าพี่ไม่ได้พูดถึงระยะทางก่อนนะ อ่าโอเคนะเพราะฉะนั้น เวลาเอามันไปใช้ครับ นั่นหมายความว่าขอไข่กับคอควายก็จะใช้คนละหนึ่งวิ ขอไข่กับคอควายก็จะใช้คนละหนึ่งวิ อ่าแล้วก็ใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t ก็จะได้เป็นหกหารหนึ่ง v เท่ากับ s ส่วน t ก็จะได้เป็นแปดหารหนึ่งก็จะตอบเป็นหกเมตรต่อวินาทีกับแปดเมตรต่อวินาทีตอบตามลำดับไหม ขอไข่กับคอควายขอไข่หกนะครับคอควายแปดตอบข้อสามครับจบ เรียบร้อยหก แปด สี่ โอเค กดไปเลยครับ ข้อถัดไป ข้อนี้ยากไม่ไม่ยากหรอกแต่ว่าต้องละเอียด คุณนะครับมันคือข้อสอบเทสนั่นเอง ไปลงวิชช่วงปิดเทอมนะครับข้อนี้เป็นข้อสอบเทสนะครับก็คือที่จริงอ่ะ มันเป็นข้อสอบของปีหกสองครับ Mwit อ่านี่เป็นข้อสอบจริงนะครับ ลองอ่านโจทย์ดูนะครับ ข้อถัดไปเนี่ยที่เป็นข้อสอบของปีหกสองเนี่ยเขาน่าจะวัดความรู้ว่า ระยะทางเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ความเร่งเนี่ยมัน สม่ำเสมอ เดี๋ยวดูข้อหกสิบสองพร้อมกันเนาะ นี่ครับ ข้อนี้นะครับ ข้อสิบ ข้อสอบการเคลื่อนที่ในเส้นตรงปีหกสองครับ รถยนต์คันหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ออกจากจุดนิ่ง อ่าออกจากจุดนิ่ง อยู่เป็นศูนย์ซะ ศูนย์เมตรต่อวินาที ด้วยอัตราเร่งหนึ่งเมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่คือความเร่งนะครับอัตราเร่งคือความเร่งครับ หนึ่งเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ปรากฏว่ามีน้ำมันหยดจากรถทุกๆห้าวิเกิดเป็นจุด ดังรูป หมายความว่าจาก A ถึง B เนี่ยห้าวิจาก B ถึง C ห้าวิ C ถึง D ห้าวิ A ถึง D นับไปห้าวิน้ำมันหยดจึ๊ก B ถึง C นับไปห้าวิน้ำมันหยดจึ๊ก C ถึง D ห้าวิน้ำมันหยดจึ๊กอ่าโอเคนะ เมื่อไม่คำนึงระยะห่างระหว่างตัวรถกับพื้นข้อใดต่อไปนี้กล่าวผิดอ่าข้อหนึ่ง เดี๋ยวเราดูข้อแรกกัน เมื่อไม่คำนวณระยะทางอ่าอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับก็คือเขาคิดถึงหลักความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่าตอนจังหวะที่รถวิ่งนะครับมันต้องคิดระยะทางที่น้ำมันหยดลงมาด้วยอ่าแต่เขาถือว่าโอเคสมมุติว่าเราไม่สนใจตรงนั้นแล้วกันเออ อ่ะ ข้อหนึ่ง ลองดู ข้อหนึ่ง จาก A ถึง E ก่อน อ่านโจทย์ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าระยะทางจาก A ถึง E เนี่ยมีค่าเป็นสองร้อยเมตรจริงหรือเปล่า ก็จาก A ถึง E สูตรการเคลื่อนที่ห้าสูตรนะครับห้าสูตรในตำนานต้องจำได้กันอยู่แล้ว v เท่ากับ u บวก at นะครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t ใช้ยาวๆครับจนจบมหาลัย เรียนหมอเรียนแพทย์เรียนวิศวะเรียนอะไรก็ใช้ครับ ทุกคณะใช้หมด นะครับ ห้าสูตรการเคลื่อนที่นะครับ จำไม่ได้ต้องท่องซะ หนึ่งสองสามสี่ห้า คือถ้าน้องใช้สูตรนี้ในข้อสอบอ่ะมันจะช่วยเรา ได้เยอะกว่าคนที่ไม่รู้สูตร มันคิดไวกว่าพูดง่ายๆมันคิดไวมันจะคิดได้ไวกว่า และใช้นะครับใช้แน่นอนเลย ห้าสูตรการเคลื่อนที่หนึ่งสองสามสี่ห้า ใครยังจำไม่ได้ต้องนั่งจำตัวแปรนะ ใครยังจำไม่ได้ต้องนั่งจำตัวแปรนะ เดี๋ยวมาดูข้อหนึ่งพร้อมกันเลยแล้วกัน นะข้อหนึ่งข้อ อ่ะจาก A ถึง E ครับ ใช้สูตรนะครับ จากจุด A เรารู้ว่ามันเริ่มต้นจาก U เป็นศูนย์ครับ ศูนย์เมตรต่อวินาที เมตรต่อวิ นะครับแล้วก็ เวลาน่ะน้องคิดว่าเป็นเท่าไหร่ ห้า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  ยี่สิบ อ่าไม่ได้หัวเราะนะนี่ยี่ยี่สิบนะห้าสี่ตัวนะยี่สิบ โอเคยี่สิบพอดี โอเคแล้วก็ใช้สูตรไหนครับ มีมี v ไหมมี v ไหม ไม่มี v สูตรไหนบ้างไม่มี v อ่าสูตรสาม ที่ใช้สูตรที่สามเพราะว่าเราไม่มี v คำว่าไม่ไม่มี v ไม่ได้หมายความว่าพี่ต้องพี่ไม่พี่ต้องการหา v นะไม่มี v หมายความว่าไม่มีตัวแปร v เกี่ยวข้อง อันนี้คือการเลือกใช้สูตรนะ ใช้สูตรสามเลยครับ s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง u เป็นศูนย์ครับ ตัด ตัดเลยเพราะว่าศูนย์คูณ t ก็คงจะได้ศูนย์พี่ตัดทิ้งไปเลย S ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง A นะครับ A เป็นหนึ่ง อ่าทีนี้คำถามน้องจะเกิดว่าเฮ้ยพี่แล้วความเร่งเนี่ยมันไม่เพิ่มเหรอ ในเมื่อระยะทางมันเพิ่มขึ้นนะ ตัวที่เพิ่มเนี่ยมันเป็นความเร็วเพิ่มขึ้นทำให้ ระยะทางเปลี่ยนแปลงแต่ความเร่งเราเท่าเดิม เพราะว่าถ้าเกิดความเร่งไม่เท่าเดิมนะ เขาต้องกำหนดว่ามันเกิดอัตราเร่งเปลี่ยนแปลง เห็นไหมเขาบอกว่าอัตราเร่งเป็นหนึ่งนั่นหมายความว่าทุกช่วงตรงเนี้ยน้องมีความเร่งเป็นหนึ่งครับ เออโอเคนะ คูณด้วยยี่สิบครับ ยี่สิบกำลังสองได้สี่ร้อยตัดกันเหลือสองร้อยอ่ะข้อหนึ่งถูก ข้อหนึ่งถูกครับแน่นอนครับตาม step ในพวกข้อสอบที่ถามว่าข้อใดผิดอ่ะข้อแรกคงจะไม่ใช่อยู่แล้วล่ะ ข้อสอง ข้อสอง อัตราเร็วณ ตำแหน่ง C มีค่าเท่ากับสิบจริงหรือเปล่าตำแหน่ง C อยู่ไหนนี่อยู่นี่ พี่จะคิดจาก A ถึง C ครับ A ไป C วิธีการใช้สูตรกันที่เส้นตรงนะถ้าเกิดพี่แนะนำนะครับให้น้องเขียนตัวแปรก่อนว่าเรารู้อะไรบ้างหนึ่ง u เป็นศูนย์อ้าวทำไม u เป็นศูนย์เหมือนเดิมก็เรากำลังคำนวณจาก A ไปหา C แล้ว A เนี่ย u เป็นศูนย์ไง อ่าโอเคนะ v พี่ต้องการหาครับเพราะว่าเขาถามว่า วี ซี เท่าไหร่ อะไรเอ่ย A ยังคงใช้เป็นหนึ่งไหมหนึ่ง อ่าหนึ่งเพราะว่าอัตราเร่งคงที่นะครับ เวลา สิบนั่นเอง ใช้สูตรไหนครับ v เท่ากับ u บวก at v ก็จะกลายเป็นเท่านี้ a คือหนึ่งเวลาคือสิบ อ่านิดนึงนะครับทำไมพี่ใช้สูตรหนึ่ง เหตุผลเพราะว่าตอนนี้พี่ไม่มีตัวแปร s เกี่ยวข้อง s ไม่เกี่ยวข้องไง หมายความว่า เราไม่ต้องการหา s จริงไหม สูตรนี้เป็นสูตรเดียวที่ไม่มีตัวแปร s เห็นไหมครับอันนี้มี s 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 สูตรที่ไม่มี s คือสูตรไหนสูตรหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้น วี ซี เนี่ยก็จะได้สิบนะครับ สิบเมตรต่อวินาที เพราะใครเรียนการเคลื่อนที่กับพี่มานะครับต้องทำได้แล้วนะครับสูตร จำได้ไหมครับ เปลี่ยนมาแล้ว สองรอบ ข้อสาม อัตราเร็วณตำแหน่ง E มีค่าเท่ากับยี่สิบถ้าน้องคำนวณข้อสองได้ข้อสามน้องทำเหมือนกันไหมเหมือนกันใช้สูตรเดียวกันไหมสูตรเดียวกันแต่แค่แทนเวลาเป็นเท่าไหร่ครับยี่สิบไง V ยู เอ บวก เอ ที งั้นพี่ขอลัดขั้นตอนนะพี่ยืมสูตรข้อสองมาใช้ แต่แค่เปลี่ยนจุด E ไง ก็ U เป็นอะไรครับ ศูนย์ อ่า A เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่ง เวลาคืออะไร ยี่สิบ ยี่สิบเพราะจาก A ถึง E เนี่ยสี่ช่องหนึ่งช่องเท่ากับห้าไง คำตอบของเราก็จะเป็นยี่สิบเมตรต่อวินาที อ่าโอเคนะครับ ข้อนี้ ถูกข้อนี้ถูก ข้อสี่สุดท้าย ถ้าข้อสี่ถูกพี่จะกาข้อห้าผิด และมันก็ผิดจริงๆนะครับแต่ว่าตอนที่สอบอะ ตอนที่เราทำข้อสอบเทสกันนะครับใครลงวิชช่วงปิดเทอมเนี่ยพี่ให้ข้อนี้ฟรีเพราะว่าพี่ไม่ได้ใส่ choice ข้อห้าไป ข้อห้าผิดครับข้อนี้อ่ะเดี๋ยวดูข้อสี่ก่อน อัตราเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่จาก A ถึง C เนี่ยมีค่าเป็นห้า เขาถาม V เฉลี่ย น้องต้องใช้ระยะทางหารด้วยอะไรครับ เวลาจากไหน A จนถึง C อ่า จาก A ถึง C บางคนด่วนสรุปข้อ C ผิดแน่นอนนี่ความเร็วที่จุด C พี่ครับได้ยี่สิบ ไม่ใช่ยี่สิบหมายถึงตรงไหนหมายถึงว่าณจุด C ณจุด C ยี่สิบเมตรต่อวินาที หมายความว่าที่จุด C อ่ะยี่สิบแต่ถ้าเฉลี่ยหมายความว่าน้องต้องเริ่มต้นจาก A ถึง C นั่นคือการเฉลี่ย เฉลี่ยกับที่จุดไม่เหมือนกันที่จุด C อ่ะยี่สิบแต่ถ้าเฉลี่ยเนี่ยน้องต้องหาระยะทาง จาก A ถึง C ยังไงครับอ่าต้องหาระยะทางจาก A ถึง C ครับ โอเคนะอ่าเขียนรูปไปด้วยนะครับ พยายามแยกคำว่าเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยเนี่ยต้องใช้ระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลา อ่ะพี่ขอหาระยะทางก่อนแล้วกัน หา S จาก A ถึง C ให้เวลาน้องใช้สูตรครับใช้สูตรสามได้ไหม ห้าสิบโอเค S เท่ากับ ยู ที นะครับบวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสอง เราก็เรียนแบบข้อแรกมาไง A ถึง C A ยังคงมี U เป็นศูนย์ หนึ่งส่วนสองความเร่งหนึ่งแต่ถ้าเป็นข้อนี้น้องต้องแทนเวลาเป็นสิบเพราะมันสองช่องถูกไหมหนึ่งช่องเท่ากับห้าวิไง แสดงว่าตรงนี้ห้าสิบ ได้ห้าสิบมาก็ง่ายมากเอามันไปแทนค่า ห้าสิบหารสิบคำตอบคือห้าข้อสี่ถูกชัดเจนครับเป๊ะเลย แสดงว่าข้อห้าเนี่ยแหละผิด อ่า ข้อห้านี่ผิดแน่นอน เพื่อความสบายใจเดี๋ยวจะโชว์ด้วยว่าข้อห้าผิดยังไง ข้อห้า อัตราเร็วเฉลี่ยจาก A ถึง E แต่ข้อนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าอะไรครับ เรารู้คำตอบจากข้อหนึ่งแล้ว อ่าไม่ต้องหาเวทไม่ต้องหาเหมือนเมื่อกี้ไง น้องเอาคำตอบจากข้อหนึ่งมานะครับเอาคำตอบจากข้อหนึ่งมาครับ ก็คือสองร้อยเมตรแต่เราต้องหารด้วยเวลา A ถึง E กี่ช่องสี่ช่องสี่ช่องกี่วิยี่สิบวิที่จริงแล้วอัตราเร็วเฉลี่ยของมันต้องเป็นเท่าไหร่ครับ สิบ เพราะฉะนั้นข้อห้าที่ผิดเพราะว่าอัตราเร็วเฉลี่ยของมันต้องเป็นสิบครับ นี่คือข้อแรกที่เริ่มจะเล่นสูตรห้าสูตรนะ แล้วก็สูตรนี้ยังคงกลับเอามาใช้อีกนะครับ ร้อย จดได้เลย ข้อห้าผิด ให้จด